สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel Araya Psk นะคะ คลิปนี้นะคะเราก็จะมาทำ Challenge ไลฟ์สด 14 วันติดกัน ในยุคนี้ใช่ปะที่เราเปิด TikTok เข้าไปแล้วเราก็เห็นแม่ค้าออนไลน์ไลฟ์สดกันแบบหนักหน่วงมาก แล้วก็แบบว่าโอ้โหเหมือนว่าเฮ้ยเขาได้เงินเยอะมากกับการไลฟ์อะเราก็อยากรู้ว่ามันจริงไหม แต่ว่าระยะเวลาในการไลฟ์ของเราเนี่ยก็จะเป็นประมาณ 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมงอะไรประมาณนี้ไม่ได้ไลฟ์แบบ 8 ชั่วโมงเหมือนแม่ค้าออนไลน์ทั่วไปเนาะแต่จะมารีวิวว่าแต่ละวันอ่ะมันทำให้รู้สึกดีขึ้นไหมกับการที่แบบว่าเราฝึกไลฟ์ติดต่อกัน 14 วัน ล่าสุดใช่ไหมเราก็มีโอกาสได้ไปลงคอร์สออนไลน์ในการแบบ ไลฟ์ขายของยังไงให้ขายได้ขายดี ก็เลยอยากลองทำดู แต่ก่อนหน้าเนี่ยเราก็มีไลฟ์ใน Facebook นะ Facebook นุ่นขายของออนไลน์ แล้วก็ Facebook อารยาสตอรี่อ่ะอาทิตย์ละประมาณ 1-2 ครั้ง แต่ว่าเราไม่เคยไลฟ์ติดต่อกันแบบยาวๆ ใช่ป่ะ 14 วันแบบไม่หยุดเลยอะแล้วก็อันนี้คิดในใจด้วยความขี้เกียจด้วยแหละ ก็แบบว่าคิดว่า คนดูเขาก็จะเบื่อหรือเปล่า ถ้าเรามาบ่อยเกินไปเหมือนเป็นของตายอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แต่ว่าอีกใจหนึ่งก็แบบ มันก็เหมือนว่าเราก็ต้องมีการแบบฝึกฝนใช่ไหมในการไลฟ์สด ซึ่งวันนี้เป็นวันที่ 3 ของการไลฟ์ติดต่อกันมาแล้ว ก็คือเราไลฟ์ตั้งแต่วันพุธพฤหัสศุกร์ ตอนแรกอะเราก็จะทำซีรีส์แบบไอการไลฟ์สดเนี่ยแหละ แบบว่าหมายถึงว่าถ่ายตอนหลังไลฟ์เลยอะไรเงี้ย แต่ว่าพอไลฟ์แล้วมันเหนื่อย <laughs> มันหมดแรงอะหลังจากที่เราเรียนแล้วเราก็ไลฟ์ในวันแรกใน TikTok วันนั้นก็มีคนแบบมาคุยด้วยนั่นแหละ เราก็คิดว่าวันนั้นเราแค่จะไปขอบคุณคนที่มาติดตามเราใน TikTok ครบ 200 คน แบบก็คุยไปคุยมาไปเรื่อยๆใช่ไหมเหมือนแบบมันมีอะไรให้คุยอ่ะ แล้วเขาก็ถามว่าสินค้าเป็นยังไงอะไรยังไงอยู่ดีๆเขาก็แบบมาอุดหนุนเฉยเลยแบบเหมือนเขาก็เป็นยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งด้วยอ่ะนั่นแหละมันก็ได้1ออเดอร์จากการแบบไลฟ์สดจริงๆอ่ะเพราะว่าแบบเราแบบไปไลฟ์ไงถ้าเราแบบอยู่เฉยๆก็ <laughs> เขาก็คงไม่ได้แบบตัดสินใจที่จะซื้อ แต่ว่าในออเดอร์แรกอันนั้นน่ะเราก็ต้องพูดให้ทุกคนเข้าใจก่อนนะว่าพี่คนที่เขามาอุดหนุนเราอ่ะคือเขาว่ารู้จักเรามาสักพักแล้วตั้งแต่เราเปิด TikTok แรกๆแล้วเราก็เหมือนแบบมีการคุยกันในคอมเมนต์แล้วก็เราก็ลงคลิปทุกวันใน TikTok ไงไม่ใช่ว่าเขาอ่ะเผลอๆเข้ามาแล้วก็ซื้อเลยอันนั้นอ่ะไม่ใช่เล่า trick เล็กน้อยสำหรับใครที่แบบขายของใช่ไหมไลฟ์สดอะไรอย่างเงี้ย มันก็คือความสม่ำเสมอ <laughs> สำหรับใครที่แบบเป็นสายแบบแม่ค้าไลฟ์สดขายของอ่ะ ก่อนหน้าเนี้ยเราอ่ะก็แบบขายกราโนล่าใช่ไหมถ้าใครที่อยากทำอ่ะมันก็แบบมันต้องมีความสม่ำเสมอตอนนั้นน่ะเราก็ถ่าย story แล้วก็ตัดไปลงใน Facebook ทุกวันน่ะจนเหมือนแบบมีคนเขาก็เริ่มรู้แล้วว่าอ๋อเราขายกราโนล่าเหรอแล้วเขาก็แบบมีความอยากกินขึ้นมาเขาก็แบบ มาสั่งเรา มันก็เป็นความแบบภูมิใจดีใจในวันนั้น แต่ว่าหลังจากนั้นเราก็ ส่วนวันที่2อ่ะเราวันที่2ใช่ไหมก็คือไลฟ์แบบคังคุไบด้วยความที่แบบคังคุไบเขามาแรงใช่ไหมแล้วครูก็อันนี้เป็น trick เล็กๆน้อยๆเนาะเผื่อว่าแม่ค้าออนไลน์คนไหนอะอยากจะเอาไปใช้ก็เราก็ไลฟ์แบบแต่งตัวเป็นคังคุไบใช่ไหมแล้วบทเรียนจากคังคุไบที่แม่ค้าออนไลน์ต้องรู้อันนั้นก็ไปอีกหนึ่งก็คือวันที่2ใช่ไหม ซึ่งแบบว่า <laughs> ซึ่งปัญหาของวันที่2อ่ะก็คือแบบเราไลฟ์ใน TikTok กับใน Facebook พร้อมกันแล้วทีเนี้ยมันเหมือนว่าเราโฟกัสไม่ได้แล้วตาเรามันจะลอกแลกอะแบบเหมือนมันมีกล้อง2อันอะแล้วเราก็แบบ ไม่รู้จะคุยกับใครอะ <laughs> แบบว่าเหมือนคนที่เขาดูเราเขาก็อาจจะคิดว่าแบบเหมือนเราไม่ได้สนใจเขาเพราะว่าเราไม่ได้มองรูกล้องแบบนี้ใช่ไหมเขาก็เลยหายไปใน Facebook แต่ว่าเอาจริง Facebook ก็คือไม่ได้เปิด การมองเห็นเยอะอะมันเหมือนแบบ <laughs> เข้าถึงประมาณ10กว่าคนน่ะซึ่งมันมีคนมาดู 2-3 คนในช่วงแรกๆแล้วก็ตอนหลังก็แบบเงียบๆอะ <laughs> เงียบๆนี่เจ๊ก็แผ่วอยู่นะแต่ว่าใน TikTok อ่ะก็มีคนมาดูอยู่แบบเรื่อยๆแล้วก็ตอนหลังก็เหลืออยู่1 <laughs> เหลืออยู่1คนแบบว่าอยู่ยาวเลยอยู่แบบประมาณ20กว่านาทีแล้วแต่ว่าวันที่2อ่ะเราก็ไม่ได้ขายคือเราก็ขายแต่ว่าไม่ได้มีออเดอร์เข้ามา ส่วนวันที่3ก็คือวันนี้ใช่ไหมคือถ้าเรา14วันนี่มันจะยาวมากเลยนะวันนี้แม่เราอ่ะตื่นมาตอนเช้าใช่ไหมปกติเราก็แบบมีการออกกำลังกายแต่ว่าวันนี้แม่ชวนไปดูคอนโดที่ PMY แล้วที่หน้าคอนโดมันก็แบบมีวิวทะเลอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยคิดว่าแบบอยากไลฟ์สดจะได้วิวด้วยแต่ว่าวันนี้ไปแบบหน้าสดเลยก็คือไปเปิดกล้องไลฟ์หัวข้อเรื่องว่าไลฟ์สดมือใหม่จะพูดเรื่องอะไรดีถ้าเรายังไม่ใช่ expert แต่ว่าคลิปเนี่ยแต่ว่าไลฟ์ตอนเช้าก็มี คนดูนะมีคุณแนนดู1คนก็คือไลฟ์ใน Facebook ตอนหลังๆเริ่มไม่โลภและไม่ไลฟ์พร้อมกันแล้วทั้ง TikTok ทั้ง Facebook เดี๋ยวแบบเอาเยอะเกินไปมันจะเหมือนแบบตาเราจะลอกแลกแล้วเราจะเหมือนไม่ได้คุยกับใครเลยไงแล้วก็มีคุณแนนมาแบบนั่งคุยด้วยนะเหมือนเขาก็แบบว่าได้อุดหนุนสินค้าแบบไปทุกอย่างแล้วใช่ไหมก็ทั้ง ring light แล้วก็ทั้ง My Selfie อะไรเงี้ยคุณแนนก็คือซื้อครบทุกอย่างแล้วก็เขาก็มาแบบนั่งคุย แล้ววันเนี้ยคุณแนนเขาก็เหมือนแบบ เหมือนบอกปัญหาไงของคนไลฟ์สดมาใช่ป่ะแบบเกี่ยวกับเรื่องฉากหลังอะไรเงี้ยว่าเราควรจะจัดฉากยังไงจัดไฟยังไงเวลาไลฟ์ใช่ไหมให้มันแบบดูสวยงามก็คือได้คอนเทนต์เลย <laughs> สรุปนี่ไปไลฟ์สดหรือว่าแบบไปรับการ coaching ก็ไม่รู้แล้วเขาก็แบบว่าเราก็คิดไปคิดมาใช่ไหมแบบเขาก็บอกว่าเราน่าจะแบบ เหมือนสอนเรื่องแบบว่าการใช้ iPad ในการไลฟ์อะไรอย่างนี้ดูเนาะเผื่อว่าคนที่เขาชอบไลฟ์สดแล้วเขาอาจจะแบบเข้ามาติดตามหรือเข้ามาแบบสนใจคลิปของเรา พอเขาพูดถึงเรื่องฉากไลฟ์สดแล้วอ่ะมันก็เลยแบบมีไอเดีย pop up มาหลายอย่างใช่ไหมอย่างเช่นเราจะทำฉากไลฟ์สดสำหรับสายคิกคุหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าแบบเราก็สามารถทำฉากสำหรับคนที่มี character ที่ต่างกันได้ใช่ไหมเผื่อว่าคนบางคนเขาอาจจะแบบ character แบบห้าวๆอะไรอย่างเงี้ยหรือบางคนก็แบบแนวสาวหวานอย่างนี้เราควรจะมีฉากหลังยังไงเราก็เลยคิดว่ามันก็เป็นคอนเทนต์ที่แบบน่าสนใจนะแล้วเดี๋ยวเราก็อาจจะแบบไปทำ research มาว่า ที่ต่างประเทศอะไรเงี้ยเขาจัดฉากไลฟ์ยังไงหรือว่าที่ไทยด้วยคนที่เขาทำสวยๆอ่ะ <laughs> คนที่เขาจัดฉากสวยๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมว่าเขาจัดยังไงวันนี้ก็ยังไม่ได้ออเดอร์วันที่3นะแต่ว่าก็ได้ไอเดียแล้วก็รู้สึกว่าไลฟ์แล้วรู้สึกว่ามันดูปกติมากขึ้นน่ะแบบพอเราคิดว่าเราต้องไลฟ์แบบพร้อมกัน14วันแล้วทีเนี้ยเราก็ต้องคิดว่า ให้มันทำให้มันแบบปกติอ่ะเหมือนว่ามันไม่ใช่ ความยากอ่ะเราต้องทำไงให้มันแบบดูง่ายๆอ่ะ <laughs> คิดในหัวว่าแบบเราก็แค่แบบมาเม้าท์มอยกับคนในเพจอะไรอย่างนี้เนาะมาแบบเจอผู้คนในออนไลน์ดูก็อันเนี้ยก็เป็นวันที่3ของการไลฟ์สด <laughs> ใน Facebook แล้วเดี๋ยววันที่4พรุ่งนี้วันอาทิตย์ปกติวันอาทิตย์นี่ไม่ค่อยไลฟ์รู้สึกว่ามันต้องเป็นวันพักผ่อนใช่ไหมแต่ว่าเอาเถอะเราก็ทำ challenge มาแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะไลฟ์สดอีก1วันเป็นวันอาทิตย์ก็เป็นวันที่4เนาะ เจอกันพรุ่งนี้เลยเนาะ ฮัลโหล ซ้ำ หลังจากเมื่อวานใช่ไหมที่มีแบบคนใน TikTok อยู่ดีๆแบบพี่เขาก็ทักมาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแบบพี่เขาเห็นคลิปเราจากไหนแล้วแบบเขาก็ทักมาว่าแบบสนใจใช่ไหมเราก็เหมือนบอกให้เขาแบบทักมาใน message ของ TikTok แล้วเราก็บอกให้เขาว่าแบบ add ไลน์มาเราจะได้ส่งรูปให้เขาดูได้อะไรอย่างนี้ไง พี่เขาก็เพิ่งแบบ add มาเมื่อเช้านี้วันนี้ก็เป็นวันไลฟ์วันที่4แล้วเป็นหัวข้อว่า
ทำยังไงให้เรากล้าเป็นตัวของตัวเองในไลฟ์สด
อัปเดตก็คือแบบพี่เขาอ่ะก็มาแบบอุดหนุน My Selfie แล้วหนึ่งแล้วก็มีเหมือนพี่เขาก็ถามต่อด้วยว่ามันมีแบบอุปกรณ์อะไรที่ต้องใช้ไหมใช่ไหมเราก็แบบแนะนำไฟ ring light ไปที่มัน peak ไปกว่านั้นอ่ะก็คือแบบอยู่ดีๆพี่เขาก็ถามเราว่า น้องแบบมีสอนคอร์สตัดต่อไหมอะไรเงี้ยเหมือนแบบสอนตัดต่อไหมแล้วพี่เขาก็บอกว่าพี่อยากเปิด YouTube แล้วพี่ก็ยังแบบไม่ได้เริ่มตัดต่อเลยคือพี่เขาแบบเหมือนเพิ่งจะเริ่มทำแต่เขาเคยเรียนการสร้างตัวตนมาแล้วเราก็เลยแบบว่าโอเคได้ถ้าพี่เขายังแบบไม่เคยเรียนเลยเดี๋ยวเราก็จะไปทำรายละเอียดคอร์สใช่ไหมเสร็จแล้วก็ ส่งให้พี่เขาเนาะว่าแบบราคาเท่าไหร่เท่าไหร่ไปแบบโอ้ยดีใจมากเลยเพราะว่าแบบก่อนหน้าเนี้ยเราก็คิดในใจว่าแบบมีหลายคนทักมาใช่ไหมว่าเราอ่ะเหมือนตัดต่อเก่งอะไรเงี้ยตัดต่อเองหรอแต่เราคิดว่ามันก็แค่ตัดต่ออะไรเงี้ยเหมือนเราไม่ได้เห็นคุณค่าของแบบของสิ่งที่เรามีไงเราก็ไม่ได้คิดจะขายแต่เราก็อยากขายนะคือเราก็อยากทำคอร์สอะไรบางอย่างแต่ว่ามันไม่ได้มีคนมาถามไงเราก็เลยแบบทำอย่างอื่นไปขายไมเซลฟี่ไปแต่แบบอยู่ดีๆพี่คนนี้เขาก็มาถามแล้วแบบมันตรงมากอะกับดวงที่เราอะดูมาในเดือนนี้เขาบอกว่าแบบมันจะมีงานที่แบบไม่คาดคิดเข้ามาแบบงงๆแล้วก็แบบดีใจที่ตอนแรกคือนึกว่าพี่เขาแบบจะแบบไม่ทักมาแล้วคือเหมือนแบบมันตั้งแต่เมื่อวานใช่ไหมแล้วก็มาวันนี้พี่เขาเพิ่งทักมาเมื่อเช้านี้อ่ะแล้วเขาก็โอเคโอเคโอเคแล้วก็โอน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 อะไรอย่างนี้เลยเราก็บอกพี่เขาว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวส่งรายละเอียดให้เพราะว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์ <laughs> เราก็แบบต้องกินข้าวกับครอบครัวอะไรนิดหน่อยแล้วก็แบบเขาเรียกอะไรเหมือนเราต้องอยู่ในรถนานไงเราก็ไม่สะดวกที่จะแบบนั่งเขียนแล้วก็คิดรายละเอียดแต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเราก็จะส่งให้พี่เขาแล้วก็ลองดูว่าจะเป็นยังไงแบบดีใจมากเลยที่อยู่ดีๆแบบมันก็มีโอกาสเข้ามาแบบจากการที่เราทำคลิปลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างนี้เนาะเมาท์มอยเรื่องการไลฟ์สดวันนี้ก็มีพี่คนนึงที่เขาเคยเข้ามาถามเราเกี่ยวกับ ที่ติดที่จับโทรศัพท์ใช่ไหมว่าราคาเท่าไหร่เหมือนว่าพี่เขาอ่ะมีขาตั้งกล้องอยู่แล้วแล้วเขาก็ทำออนไลน์แต่ว่าเขาอ่ะแบบ เขาหาที่จับโทรศัพท์ที่มันดีๆอ่ะ แล้วเขาก็เข้ามาแบบดูแล้วก็มาแบบพูดคุยกับเรานั่นแหละแล้วเราก็มีการปิดขายท้ายคลิปนิดหน่อยแต่ว่าพี่เขาก็ยังแบบไม่ได้แบบพูดอะไรเพิ่มเติมแต่มันก็ดีที่แบบมีคนมา <laughs> แบบคุยเล่นเมาท์มอยกับเราในไลฟ์ไงก็ดีกว่าแบบเราพูดคนเดียวใช่ป่ะล่ะคือตอนแรกก็คิดแล้วแหละว่าวันอาทิตย์ทุกคนก็น่าจะอยู่กับครอบครัวอะไรเงี้ยอาจจะไม่ว่างมาไลฟ์สดไม่ว่างมาดูไลฟ์หรอกแล้วมันก็เป็นเวลาประมาณแบบเที่ยงปะเดี๋ยวนึง ประมาณเที่ยงครึ่งอะไรเงี้ยเราไลฟ์ตอนเที่ยงครึ่งเป็นเวลากินข้าวพอดีเลยแต่ว่าเราก็ต้องไลฟ์ก่อนเพราะว่าเราได้ให้สัญญากับตัวเองไปแล้วไงว่าเราจะทำอะไรเงี้ยเราก็ต้องทำแบบเมื่อคืนอ่ะโหนอนไม่หลับเลยแบบว่าคิดว่าเราจะไลฟ์เรื่องอะไรดีแล้วก็ตื่นแบบไม่ได้ตื่นหรอกคือมันนอนไม่หลับแล้วเราก็ตื่นมาตอนเที่ยงคืนใช่ไหมแล้วก็แบบว่าไปหาข้อมูลเพิ่มเติมว่าแบบเราจะเป็นตัวของตัวเองได้ยังไงอะไร นั่นแหละแล้ว ก็เลยได้ข้อมูลมานิดนึงแล้วก็พอเราได้แบบหาข้อมูลอะไรของเราแล้วอย่างเงี้ยมันก็เหมือนว่าเราสบายใจไปเปราะหนึ่งว่าอ๋อเรารู้แล้วแหละว่าเราจะพูดประมาณไหน ก็นอนหลับเลยทีนี้นั่นแหละนอนหลับแล้วก็ตื่นมาตาบวมเลยแบบที่เมื่อคืนน่ะนอนไม่หลับอ่ะมันก็มีแบบประเด็นนิดหน่อยใช่ป่ะก็คือแบบเมื่อคืนน่ะตอนแรกอ่ะเราอ่ะอยากไลฟ์ใน TikTok ด้วย แต่ว่าแบบเมื่อวานตอนเย็นๆเราก็ไลฟ์ใน TikTok ไปแล้ว แต่คือคนที่มาดูก็ <laughs> มีคนนึงเป็นคนจีนอ่ะแล้วเขาก็ถามว่าเราชอบเมสซี่หรือโรนัลโดก็คือไม่ได้เกี่ยวกับการขายของแต่อย่างใด และอีกคนนึงคือก็เป็นคนพม่าแล้วเขาก็แบบมาไลฟ์รัวไลฟ์รัวให้มากอ่ะแต่ก็ไม่ได้เกี่ยวกับการขายของแต่อย่างใดเช่นกันใช่ไหมทีเนี้ยตอนดึกๆเว้ยเราก็อยากจะแบบไปไลฟ์ใน TikTok ไงเพราะว่าตอนดึกอ่ะแบบทุกคนอ่ะไลฟ์ใน TikTok หมดเลยแล้วแบบคือมันเกิดอาการกระหึ่มกระห่ำมากๆอ่ะแบบ ไม่รู้ว่าทำไมทุกคนต้องไลฟ์ใน TikTok ตอนดึกๆไงเราก็แบบเฮ้ยหรือว่าเราจะเอาบ้างดีเผื่อว่าแบบเผื่อว่าจะมีคนแบบสนใจหรือเผื่อว่าจะมีคนเห็นเรามากขึ้นเราอ่ะก็แบบเข้าไปใน TikTok ใช่ไหมแล้วก็ไปเปิด ดูไลฟ์ของคนอื่น <laughs> สรุปแบบจะไปไลฟ์เองแต่เข้าไปดูไลฟ์คนอื่นก็คือมีพี่เจดอ่ะพี่เจดที่แบบว่าการตลาดเลือดสาดอะไรนั่นน่ะที่พี่เขาทำเกี่ยวกับแบบ Shopee แล้วก็ดังดังใน YouTube อ่ะนั่นแหละใครที่ทำแบบ Shopee น่าจะรู้จักพี่เขาอ่ะแล้วอยู่ดีแบบเราก็เข้าไปพูดคุยกับเขาอ่ะในแบบ TikTok ใช่ไหมเขาไลฟ์อยู่แบบเป็นครั้งแรกแล้วเขาก็คุยเรื่องแบบ แบบเหมือนใครขายไม่ดีบ้างอะไรอย่างเงี้ยแบบเห็นคนอื่นเห็นแม่ค้าคนอื่นไลฟ์มันทั้งวันทั้งคืนแล้วขายดีมากอะไรรวยไปแบบหลายแสนล้านอย่างเงี้ยแต่แบบทำไมเราเข้ามาแล้วเราขายไม่ได้เลยเราแบบไลฟ์8 ชั่วโมงแล้วก็ยังไม่ได้เหมือนเดิมอะไรอย่างงี้ก็คือแบบเขาก็มาคุยแบบแนวเศร้าๆดราม่าอะไรอย่างงี้กันนิดนึงว่ามันไม่เหมือนที่คิดไว้อะ <laughs> แบบมีพี่คนนึงเขาก็ทำแบบเครื่องสำอางเงี้ยเขาก็เหมือนว่าคุยแบบพี่เจดเขาก็เป็นไลฟ์ของเขาใช่ไหมแล้วก็เป็นพี่อีกคนนึงแบบเป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ยเขาก็นั่งคุยแล้วก็แบบไปคุยกับเขาด้วยอยู่ดีๆอ่ะเขาดึงเราอ่ะเข้าไปแบบคุยสนทนากับเขาเลยอ่ะแล้วคิดดูดิว่าแบบ YouTube เขาอ่ะก็แบบมีคนตามเยอะใช่ป่ะแบบเป็นหมื่นอ่ะแล้วอยู่ดีแบบพี่เขามาคุยกับเราแบบโดยตรงอ่ะผ่าน TikTok ไลฟ์อะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเอ้ยงงมากแล้วก็แบบในนั้นอ่ะคือคนติดตามแบบเยอะแล้วอ่ะแต่ละคนอ่ะแบบ คือมันก็มีคนที่แบบเป็นเจ้าของธุรกิจขนมปังอะไรอย่างนี้ด้วยแบบว่าคนติดตามเป็นหมื่นๆกันละแต่พี่เจตเขาก็เหมือนเพิ่งเข้ามาทำ TikTok คือเขาเพิ่งมาไม่นานไงเขาก็ยังคนติดตามแบบ5,000ก็คือเยอะแล้วแหละ เออ ไม่แล้วทีเนี้ยคือเขาก็แบบคุยกันไปมาใช่ป่ะแบบว่า แล้วระหว่างที่เราอ่ะแบบก็คุยแบบออกแนวเหมือนออกแนวหาเพื่อนนั่นแหละว่าแบบทำไมขายไม่ดีเลยอะไรอย่างเงี้ยทำไมขายไม่ได้เลยค่ะในขณะที่แบบแม่ค้าคนอื่นแบบโอ้โห100 กล่องต่อวันใช่ไหม ในนั้นเราก็คุยกันแบบเศร้าๆอ่ะแต่ว่าทุกคนอ่ะเขาก็ดูแบบประสบความสำเร็จไงทุกคนเขาดูแบบฟอลเยอะอ่ะดูฟอลเยอะแล้วดูแบบเป็นรูปเป็นร่างแล้วอ่ะ แล้วก็มีคนที่เขา เรียกอะไรอ่ะมันก็จะมีคนที่เขาแบบทำเกี่ยวกับธุรกิจความรู้อะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหมก็มาแชร์ว่า ใน TikTok เนี่ยเขาอ่ะ ใช้คนในการจับแบบเขาเรียกว่าอะไรเหมือนว่าจับผิดอ่ะเขาไม่ได้ใช้ AI แล้วคือเขาใช้คนดังนั้นน่ะแม่ค้าออนไลน์ใช่ไหมที่เขาชอบมาไลฟ์ตอนดึกๆอ่ะที่เขาแบบสามารถแบบบอกว่า add ไลน์ได้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเขาอ่ะ ไม่โดนจับไงเพราะว่าคนกลับบ้านไปนอนแล้ว <laughs> พนักงานกลับบ้านไปนอนแล้วทีนี้แม่ค้าออนไลน์ก็เลยชอบมาไลฟ์ตอนดึกๆเขาจะได้สามารถแบบพูดราคาพูดอะไรโดยที่เหมือนไม่ผิดกฎได้อ่ะ แล้วก็อะไรอีกอะ แล้วก็ นั่นแหละแล้วในระหว่างนั้นนะก็มีคนที่แบบเป็นเกี่ยวกับธุรกิจความรู้อะที่คนติดตามเยอะมากแล้ว <laughs> เข้ามาคุยเฉยเลยอะแล้วก็คุยกันแค่แบบ20 30 20กว่าคนอะคือ20กว่าคนคือคุยกันแบบอบอุ่นนะแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราเหมือนเป็นแบบส่วนหนึ่งในแบบกลุ่มเขาด้วยว่ะอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่แบบผู้ติดตามเรา200คนนะใน TikTok กันเราก็เข้าไปกับเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ดูเป็นผู้ใหญ่ดูแบบเขาดูแบบภูมิฐานกันแล้วอะแต่ว่าเขาก็เหมือนมาเปิดเผยเบื้องลึกเบื้องหลังไงว่าแบบจริงๆเขาก็เหมือนเป็นแค่คนคนนึงอะไรเงี้ยเขาก็มีขายดีบ้างไม่ดีบ้างแล้วบางทีเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำยังไงกับชีวิตเหมือนกันคือแบบบางคนแบบมีธุรกิจเปิดโรงงานทำขนมอะไรเงี้ยเขาก็รู้สึกว่าบางทีชีวิตมันก็เหนื่อยแบบนู้นแบบนี้อะไรเงี้ยดูแบบคุยกันแบบเป็นกันเองอะเหมือนคุยกับเพื่อนอะไรอย่างงี้เลยแล้วเราก็เฮ้ยแบบแต่ว่าพอเราอะดูเขาจบแล้วใช่ปะมันก็มีความรู้สึกหน่วงๆไงว่าแบบทำไมแบบคนอื่นไม่แบบมันเจ๋งจังวะอะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกกดดันยังไงก็ไม่รู้อะแบบเข้าไปแล้วกดดันทำไมวะแบบเขาทำอะไรของเขามันก็เรื่องของเขาปะวะแล้วเราจะกดดันทำไมก็ไม่เข้าใจแล้วก็คือนอนไม่หลับเลยทีเนี้ยนอนไม่หลับแล้วก็คิดว่าพรุ่งนี้จะไลฟ์สดเรื่องอะไรดีวะเอายังไงต่อดีวะกับคอนเทนต์หัวข้อไอ้เป็นตัวของตัวเองในการไลฟ์เนี่ยนั่นแหละแล้วก็ไปหาข้อมูลก็คือนั่นแหละนอนเที่ยงคืนตีหนึ่งอะแล้วก็นอนเหมือนแบบนอนเหมือนไม่ได้นอนอะรู้สึกอะแบบตื่นมา7 โมงก็นอนต่อไป8 โมงเลยจะได้แบบ หน้าฉ่ำๆหน่อย <laughs> แล้วก็ตื่นมาก็ตื่นมากับเสียงแจ้งเตือนที่พี่คนนั้นใน TikTok เขาทักมาซื้อของนั่นแหละแล้วก็เลยรู้สึกว่ามึนๆปกติแบบต้องอ่านหนังสือก่อนใช่ไหมแต่วันนี้ไม่ได้อ่านเลยแบบมัวแต่คุยกับพี่เขาใน TikTok นั่นแหละแต่ก็ยังดีก็ถือว่า แบบ เอาจริงๆอ่ะพี่เขาอ่ะเหมือนไม่รู้ว่าเขาอาจจะตามแค่เหมือนเห็นเราใน TikTok อ่ะแต่แบบไอการไลฟ์สดของเราอ่ะมันไม่รู้ว่ามันไปเกี่ยวกับการซื้อของของคนอื่นยังไงแต่ว่ามันแปลกอย่างหนึ่งอ่ะตรงที่ว่าทุกวันที่เราไลฟ์สดอ่ะมันจะมีอะไรแปลกๆขึ้นกับชีวิต <laughs> มันจะเหมือนมีคนมาแบบซื้อของอ่ะโดยทางอ้อมอ่ะแบบที่เขาเหมือนไม่ได้เห็นไลฟ์สดเราแต่เขาก็มาซื้อของอ่ะงงไหมเหมือนแค่เพิ่มโชคชะตาให้แบบฟ้าลิขิตมากขึ้นนะการไลฟ์สดอ่ะนั่นแหละแต่ว่า เขาก็ไม่ได้ดูไลฟ์สดเราหรอกเราว่านะ <laughs> โอเคสำหรับวันที่4ก็ประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวดูว่าวันที่5จะยังไงต่อไปพรุ่งนี้เนาะไลฟ์สดวันที่5นะคะ